ครับสวัสดีครับพี่อเนกกับพี่รัตดานะครับวันนี้ผมมาจากจังหวัดพะเยาแล้วก็มาหาพี่ที่จังหวัดเชียงรายอันนี้คือแม่สาย
อำเภอแม่สายครับ
แม่สาย
อำเภอแม่สายนะครับวันนี้ก็มาดูทุเรียนให้พี่รัตดานะครับก็คือที่ผ่านมานี่ใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามสอบถามนิดนึง
ใช้
<coughs> วันนี้เสียง
ปูนปูนน้ำอย่างเดียว
พี่ ใช้ปูนน้ำอ่ะเดี๋ยวพี่ต่อไปพี่งดปูนน้ำเลยนะเพราะปูนน้ำมันไม่ประโยชน์อะไรหรอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใส่แล้วใบมันจะหงิกงอนะครับเพราะว่าปูนน้ำเนี่ยเขาก็ใส่เหมือนกับปรับสภาพดินนะครับการปรับสภาพดินเนี่ยนั่นพี่โรยโดโลไมต์อยู่แล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับดังนั้นพี่ก็คือสิ่งที่พี่จำเป็นที่ตอนนี้ก็คือพี่ต้องใช้ไอ้ไอ้ตัวไอ้ยิปซัม
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วย ปุ๋ยเคมีก็ได้
ค่ะ
หรือว่าปุ๋ยหรือของผมก็ได้ที่เป็นเม็ดนะฮะ
ค่ะ
นะพี่ลองสังเกตดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยของพี่ก็คือมันขาดดูนะฮะใบหงิกงอถูกต้องไหมฮะ
อืม
พี่ใส่ทุกรอบยังไงแล้วแต่ก็ใบจะหงิกงอนะฮะดูแล้วก็ใบนะคือเป็นเขาขาดแมกนีเซียมพูดง่ายๆว่าเขาขาดกรดอะมิโนนะฮะกรดอะมิโนเนี่ยคือเขาจะมีอ่าแล้วพอเขาขาดปุ๊บเนี่ยมันจะเหลืองใบจะเหลืองเหลืองนี่ถึงจะออกอ่อนอ่อนถึงจะออกใบอ่อนก็จะเหลืองเป็นดวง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 ดังนั้น
อืม
เราต้องเติมด้วยกรดอะมิโนนะครับ
ค่ะ
เพราะในยิปซัมผมเนี่ยจะไม่เหมือนในท้องท้องตลาดทั่วไปนะครับของเราเนี่ยเน้นไม่ใช่ปรับสภาพดิน
ครับ
เน้นเรื่อง ให้ สร้างกรดอะมิโนนะครับเพราะกรดอะมิโนก็ไปไปสร้างคลอโรฟิลล์และสังเคราะห์โปรตีนนะครับดังนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรนะเพราะเพราะบางท่านไม่เข้าใจนะเช่น นี่ใช้มากี่กี่กี่เดือนนะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งใช้ได้ยี่ยี่สิบวัน
อ่าแล้วแล้วแล้วไอ้ไอ้ปูนน้ำนี่ใช้มานานยัง
เพิ่งเพิ่งใช้ได้ยี่สิบวัน
เพิ่งอ่าแล้วที่ผ่านมาใช้ปุ๋ยอะไรบ้างฮะ
ก็
สิบหกสิบหก
สิบหก
ที่บอกบอกอ่าต่อไปพี่ก็เบาลงหน่อยแล้วก็ใช้ตัวสีเขียวสูตรหนึ่งผมเนี่ยนะครับเพราะว่าของผมเป็นสูตรหนึ่งเนี่ยไม่มีกากน้ำตาลพี่ใส่ถือว่าใส่ยิปซัมได้อย่างนี้ต้นละอย่างน้อยต้นละสามกิโลนะครั้งแรกนะหลังจากนั้นพี่ก็ใส่ เดือนละกิโลเติมเรื่อยๆแล้วก็เติมไอ้ตัวสีเขียว
ต่อเดือน
อ่าต่อเดือนก็หมายความว่าเดือนหนึ่งอย่างน้อยนี่ ครั้งแรกสามกิโลก่อนหลังจากนั้นก็คือ หนึ่งกิโลต่อหนึ่งเดือนฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรดูนะฮะต้นขนาดนี้ใส่ครั้งแรกก็สามกิโลพอครบหนึ่งเดือนนี่ก็คือใส่ต้นละหนึ่งกิโลต่อหนึ่งเดือนนะแล้วก็ตามด้วยสีเขียวสักกิโลหนึ่งนะครับดังนั้นจะประหยัดต้นทุนแต่ที่สิ่งที่ที่ผมจะขออนุญาตบอกพี่น้องเกษตรกรครับอย่างเงี้ยเขาจะทำผิดนะฮะคือ
อืม
ช่วงใบแรกเนี่ยนะครับใบแรกกับใบใบสองเนี่ยห้ามตัดแต่งจริงๆโดยเด็ดขาดต้นทุเรียนนะเขาเขาเนี่ยที่เขาแตกยอดออกมาแตกใบออกมาเนี่ยเขาต้องการที่
จะฟื้นฟูต้น
จะฟื้นฟูต้นและก็สะ
อืม
สมโปรตีนไปเลี้ยงลำต้นแต่พี่น้องเกษตรกรส่วนมากนะส่วนมากนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะตัดแต่งกิ่งก่อน ดังนั้นตัดแต่งกิ่งเนี่ย ต้องรอตอนที่มันจะออกออกดอกออกผลมันถึงจะตัดแต่งเขาต้องการเนี่ยเขาผลิตออกมาต้องการใบเนี้ยเขาผลิตมาเป็นเป็นครัวตัวเองอะ่ะ
อืม
พอสร้างพอสมมติว่านี่ฮะผมของผมในเหตุผลนี่ว่าไม่ไม่เหมือนท้องตลาดก็คือหนึ่งอธิบายง่ายๆเลยว่า เอ่อในในยิปซัมผมมันจะมีเอ่อ กำมะถันอยู่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะกำมะถันก็คือเอ่อเป็นองค์ประกอบโครงสร้างหลักของกรดอะมิโน
ครับ
กรดอะมิโนก็ไปสร้างคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์ก็ไปสังเคราะห์โปรตีนดังนั้นเนี่ย ใบนี้พอตัดปุ๊บเนี่ยเขาก็ น้อยลงเลี้ยงยากก็พูดง่ายว่าต้นจะไม่สมบูรณ์
ครับ
อืม
เพราะคุณไปตัดเขาออกไปดังนั้น ต่อไปนี่ห้ามตัดนะฝากพี่น้องแต่ก่อนนะเพราะความเข้าใจผิดเนี่ยเนี่ยบางเนี่ยอย่างเงี้ยครับคือคือคือเขาเขาพยายามจะผลิต
ครับ
เขากำลังจะซ่อมแซมตัวเอง
อ่าซ่อมแซมตัวเองอยู่ฮะและ
เนี่ยอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
อ่า ไอ้ตรงไหนก็แล้วแต่ห้ามนะฮะห้ามเลยเพราะว่า
ครับ
จนกว่าเนี่ยเขาเนี่ย สังเคราะห์ตัวเองทำให้ใบใบใหม่เนี่ยคือเขาสร้างใหม่กินเลี้ยงต้น แต่พอพี่ตัดออกปุ๊บพี่ดูนะใบอย่างเงี้ยใบอย่างนี้หมายความว่าเขาไม่สามารถจะสังเคราะห์ได้แล้วดูนะ
อ๋อ
เพราะถ้าดูจากใต้ใบเนี่ยถ้าถ้าถ้าดูเนี่ยมันจะโปร่งเนี่ยนะมันจะเป็นเป็นดวงด่างๆสีเหลืองหมายความว่าครัวเขาไม่พร้อม
อ๋อ
ต้นพืชแต่ละชนิดชนิดไม่เหมือนกันแต่ทุเรียนก็คือเขาใช้ใบสามร้อยใบในการเลี้ยงลูกตัวหนึ่ง หนึ่งลูกอ่าดังนั้นถ้าคุณเลี้ยงไม่เพียงพอ พอมีลูกปุ๊บเขาจะต้องรักษาตัวเองเขาจะสลัดลูกทิ้งดังนั้น เรื่องนี้สำคัญเดี๋ยวพี่หันหน้าตรงนี้ให้กล้องได้เห็น ก็คือนะดังนั้นก็คืออันนี้คือสำคัญมากนะพี่เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจนะครับ
บัง
อืม
ผมนี่คือเน้นให้ความรู้ ผมถามพี่อ่ะผมมาพันกิโล
ค่ะ ค่ะ
จากชุมพรตรงเนี้ย พี่พี่ซื้อผมสิบกระสอบผมก็มานะฮะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นถามว่าบางคนพี่น้องเกษตรกรว่าเฮ้ยทำไมขึ้น ป้ายว่าร้อยเก้าเก้าผมถามว่า <laughs> มาถึงนี่สองร้อยสิบบาทผมคุ้มไหมเอาแต่ผมมาเนี่ยผมเห็นว่าพี่โอเคมีปัญหาผมมานะครับใน
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
ฝากพี่น้องก่อนด้วยว่า ถ้าไปเอาที่ชุมพรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วจะมาตรงนี้เนี่ยถ้าส่งเคอรี่หรือส่งพวกบริษัทขนส่ง เขาคิดกระสอบหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทพี่ก็ไม่คุ้ม
อืมครับ
ถูกต้องไหมผมก็เลยเกิดว่าว่าเออต่อไปเนี้ยก็คือสองร้อยห้าสิบบาท ทั่วประเทศไทยเอาส่งให้เดี๋ยวไปส่งให้นะครับ
อ่า
แต่ถ้าส่งเคอรี่ครับผมพี่ขาดทุนนะผมไม่ขาดทุนเพราะมันแพงกว่า
มันก็ต้องห้าร้อย
ค่ะ
เออห้าร้อยดังนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยให้เข้าใจด้วยว่าไอ้ที่รวมสองร้อยห้าสิบก็คือส่งให้ด้วยแต่ถ้าส่งจากส่งบริษัทขนส่งเนี่ยกระสอบละสองร้อยสิบบาทไม่คุ้มนะครับดังนั้นแต่ยกเว้นสามชายแดนใต้ผมอาจจะต้องบวกหน่อยเพราะว่ามัน
อ่า
เขาไม่กล้าส่งผมผมพยายามติดต่อดังนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรที่
อยู่สามจังหวัดชายแดน
สาม สามชายแดนด้วยจังหวัดชายแดนด้วยเขาโทรมาเนี่ยผมติดต่อขนส่งเขาไม่กล้าไป <laughs> ทีนี้ผมก็ถามว่าผมกล้าไหมกล้าครับแต่ว่า คือจำนวนให้มันพอดีถูกต้องไหมถ้าผมแบบจำนวนน้อยผมก็ไปไม่คุ้มเหมือนมาที่นี่เนี่ยผมถามว่าคุ้มไหมผมไม่คุ้มหรอกแต่คุ้มทางจิตใจเออพี่พี่ก็ สนใจแล้วดู YouTube ผมติดตามผมเนี่ยผมก็
ค่ะ
มานี่คือว่า คุ้มคุ้มทางใจ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องธุรกิจต้องพูดถึงว่าน้ำมันรถสองคัน <laughs> หมื่นกว่าบาท
ใช่ใช่
<laughs> ไม่คุ้มแต่ว่านี่ครับพี่น้องแต่ก่อนให้เข้าใจนะที่ผมมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมเขียนใน YouTube ว่าเอ้ยเขียนประกาศร้อยเก้าสิบเก้าแล้วมาบอกเป็นสองร้อยสิบไม่ใช่นะ ถ้าผมส่งให้พี่น้องแต่ก่อนค่าขนส่งอย่างเดียวสองร้อยสิบ โดนกันไปห้าร้อยไม่คุ้มนะฮะอธิบายก่อนเนี่ยดูนะครับของพี่เขานี่นะก็คือถูกไอ้ เป็นทบลงนะครับ
ค่ะ
เป็นทบลงไงเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรดูนะพี่เขาผมก็บอกพี่เขาว่าให้ใช้ ผสมยิปซัมแล้วก็ทาเดี๋ยวก็จะหายหมดนะครับแล้วก็ต่อไปพี่ก็ ผมแนะนำเลยนะครับพยายามใส่ยิปซัมยิปซัมให้ให้ทุกๆเดือนนะฮะ
ค่ะ
ทุกๆเดือนเพราะว่าเขาขาดสิ่งที่เขาขาดก็คือ เกษตรกรจะไม่ทราบเลยว่า ต้นทุเรียนทั่วไปเนี่ยหรือต้นไม้ทั่วไปเนี่ย เอ็น พี เค มันมีอยู่แล้ว แต่มันขาดอย่างนี้คืออาหารธาตุอาหารรองก็คือ
อืม
แคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถันกำมะถันเนี่ยนี่คือสำคัญที่สุด
อืม
เพราะในกำมะถันเนี่ยมันเป็นโครงองค์โครงสร้างหลักนะองค์ประกอบของการสร้างกรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนคือสำคัญที่สุดในพืชของ
อืม
เฉพาะทุเรียนเลยดังนั้นมาฝากพี่ด้วยนะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเสียดายมากเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเขาพยายามซ่อมแซมตัวเองพยายามที่จะทำให้มันสมบูรณ์แข็งแรงดังนั้นพี่ดูได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องแต่ก่อนดูนะนี่ผลกับการที่พี่ก็ตัดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สามารถผลิตโปรตีนเลี้ยงต้นเขาได้เขาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นแล้วฝากพี่น้องแต่ก่อนด้วยโอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอพี่พี่ใช้ใช้ของผมไปนะพี่สังเกตได้นะ
อ๋อ
ครับ
ใบจะยาวใหญ่นะเดี๋ยวให้มามาดูตรงนี้นะทำไมเกิดอะไรขึ้นดูนี่ดูนี่ดูนี่มาดูนี่นะครับ ถึงจะเป็นใบใหม่นะครับ ไอ้นี่คือเขาเรียกว่าขาดกรดอะมิโนนะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นเหลืองเหลืองแล้วก็เป็นด่างด่างเห็นไหมนะพี่พี่พี่เข้าใจนะ
อืม
ครับ
อ่าดังต่อไปเนี่ย พอพี่ใช้ยิปซัมปุ๊บพอมันใบออกอย่างนี้ปุ๊บพี่ก็เติมอีกทีหนึ่งแล้วก็เติมด้วย เอ่อเอ่อกระสอบสีเขียวนะแล้วส่วนว่าถ้าพี่
สีเขียวนี่ใส่ใส่ยังไง
ใส่ใส่หวานได้เลย หวานหวาน
ประมาณกี่กิโล
อย่างเงี้ยก็พี่ใส่ประมาณก็กิโลครึ่งก็ได้อ่าก็ได้กิโลครึ่งก็ได้แต่ว่าช่วงแรกๆพี่ทำที่ผมบอกก่อนก็คือเติมยิปซัมอย่างเดียวก่อนเพราะเนี่ยเขาขาดมากให้ดูฮะโอ้นี่หนักเลยมาดูฮะแต่มาดูเนี้ยนี่นี่ดูหนักเลยนี่ดูนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ผมพูดนี่คือมันเป็นหลัก แต่ส่วนมากคนไม่เข้าใจว่าขาดสังกะสีไม่ใช่นะครับ นี่นี่คือเพิ่งแตกยอดใหม่ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกับสังกะสีว่า
อืม
เกี่ยวกับว่าเขาไม่สามารถสังเคราะห์ได้
อืม
คือถ้ามันมีคลอโรฟิลเนี่ยใบมันจะใบมันจะเขียว
ค่ะ
คลอโรฟิลเนี่ยเขามีหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนเพื่อไปเลี้ยงลำต้น
อืม
แต่บังเอิญพอเขาผลิตออกมาปุ๊บพี่ไปตัดเขาทิ้ง
อืม
เขาก็ไม่รู้จะสังเคราะห์ยังไง
อืม
พอสังเคราะห์ไม่ได้ดูผลกระทบก็คือต้นทุเรียนเป็นอย่างนี้ ดังดังนั้นคือให้รู้ก่อนว่า
อืม
ทุเรียนเนี่ยก็คือเขาใช้ใบสังเคราะห์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่โครงสร้างหลักเนี่ยก็คือมันที่มันดีก็คือกำมะถันแต่บางคนไม่เข้าใจเหมือนพี่เนี่ยกำลังหวานเนี่ยหวานหวานปรับสภาพดินใช่ไหมผมถามพี่คำตรงๆอ่ะ พี่ปรับสภาพดินแล้วไม่ให้เขากินอาหารพี่พี่ว่ามันจะโตไหม
อืม
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ใช่
ขั้นแรกต้องรู้ก่อนว่าพืชมันขาดอะไรให้มันกินก่อน
อืม
เพราะเราพี่ลองมองเอาเนี่ยพี่ปรับสภาพดินเนี่ยเนี่ยผมถามพี่พี่ปรับทั้งทั้งเนี่ยผมดูขาวหมดเลยผมถามว่าแล้วพืชพี่มันเป็นยังไงมันก็หงอยอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะมันดังนั้นบางคนเนี่ยหลงประเด็นเฮ้ยต้องตรวจค่า pH แล้วก็ปรับสภาพดินก่อนผมถามว่านาทีนี้ไม่ใช่เรื่องสภาพดินนาทีนี้คือต้องเอาต้นไปก่อน
ครับ
อืม
ให้ทำยังไงได้ให้มันกินอาหาร
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นบางคนบอกเฮ้ย ดรทนนี่ทำไมพูดเหมือนเหมือนอาจารย์คนบอกไม่ผมไม่เหมือนครับเพราะผมเน้นเรื่องให้อาหารพืช
ครับ
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับผมถามตรงๆฮะโอเคถ้าคุณบอกว่า ใช้โดโลไมต์สามารถปรับสภาพดินได้โดโลไมต์มันใช้ระยะเวลาหกเดือนสี่เดือนหกเดือนผมถามว่า แล้วแล้วพืชอะมันต้องการอาหาร
อ่าใช่
อืม
แต่สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือเขาไม่รู้คือหนึ่งอะ เขาต้องการอะไรบ้างคุณใส่ เอ็น พี เค ใส่ปุ๋ยคุณใส่ปุ๋ยเคมีใช่ไหม
ครับ
สูตรเสมอยี่ห้ออะไร
เสมอยี่ห้อจำไม่ได้
จะไม่ได้นะเอาเอาง่ายๆว่าสูตรเสมอ
ให้ลูกน้องใช่
อ่าแต่ถามว่าคุณใส่เท่าไหร่ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะผมถามพี่
อืม
นี่ครับมองง่ายๆครับพี่เขาเนี่ยใช้ใช้โดลไม้ตลอดนะฮะเขา
ไม่ไม่เพิ่งเพิ่งกำลังมาใช้
อ่าปรับสภาพดินถูกต้องไหมแต่ถามว่าการปรับสภาพดินเนี่ยก็คือมันยังไม่ตรงประเด็นประเด็นแรกก็คือ
อืม
เอาอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเราเราเราสันนิษฐานเราวางสันนิษฐานว่าโอเคว่า พี่มายืนใกล้ๆผมกัน สันนิษฐานว่าสมมติว่าถ้าเพชรไม่มันมันไม่เป็นกลางอ่ะถ้าไม่เป็นกลางปุ๊บเนี่ยอ่ะผมผมง่ายๆนะ ถ้าไม่เป็นกลางสมมุติว่าบอกดินไม่โอเค
อืม
พี่ใส่ยิปซัมใส่ยังไงมันก็ไม่แตกยอด
อืม
ถูกต้องไหมแต่พอใส่ปุ๊บทำไมของผมแตกยอดอ่ะเหมือนของคุณผู้ใหญ่สมพงษ์เห็นไหม
อืม
ครับ
อืม
ของเขานี่ใส่อย่างดีปรับนู่นปรับนี่ใส่ปูนขาวโดโลไมต์อัดเข้าไปทำไมยอดไปเดินยืนจะตายหมดแล้วพอผมใส่ยิปซัมปั๊บสิบห้าวัน
อืม ออกเลย
ออกเลยนั่นก็หมายความว่าเขาต้องการในสิ่งที่เขาขาดอยู่เราก็เติมสิ่งที่เขาขาดไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยนะครับ
ครับ นี่วันนี้แหละครับวันนี้จะจะใส่แล้ว
อ่าแต่นี่ทีนี้ผมขอพี่ว่า
คนของด็อกเตอร์
อ่าต่อไปเนี่ยพี่เลยดูเลยว่าอย่าอย่าเพิ่งตัดใบนะพี่ดูทุกๆตอนที่เขาต้องใบที่สามที่เขาต้องออกที่ออกดอกอ่ะนั่นเขาแต่ง
แล้วเราจะแต่งแขนงตอนไหนฮะเดือนไหน อ๋อ ครับ
พี่อย่าลืมนะเนี่ยที่เขาป่วยเนี่ยพี่อย่าลืมเนี่ยทั้งต้นเนี่ยเขาไม่เขาไม่สร้างอาหารได้เลยพี่ตัดเขาอีก
อืมครับ
<laughs> เขาเลยป่วยนี่เขาเริ่มป่วยนะแต่ว่าไม่เป็นไรยังทำทันอยู่
ได้เพิ่งเพิ่งจะซัดมาเช้านี่
พี่ อ่าใส่ยิปซัมไปนะฮะเดี๋ยวพี่ดูนะเอาเอานี่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าพี่นั่นนะเอาทุกต้นนะเอานี่ต้นนี้ก็เป็นเห็นป่ะ
ครับ ครับ ครับ
อืมดูนี่พี่ก็ใส่สูตรเสมอแต่ไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อก็ลองเอาโอเคนี่ดูนะครับอืม
ครับ
อืมมันก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม
ใบเก่าๆมันมันมันช่วยสร้างไม่ได้
อ่า
อ๋อ
คือใบเก่าจะไม่สร้างเขาจะสร้างใบใหม่ทีนี้คนไม่เข้าใจนะครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็พยายามพูดเรื่องไอ้เนี่ยเรื่องแบบ ไอ้คอลลาเจนเรื่องไอ้ว่าเนี่ยเรื่องเขาก็ไม่ไม่เข้าใจกันนะฮะ
อืม
ทีนี้ไอ้เหมือนคอลลาเจนเนี่ยมันบอกคนเนี่ยคอลลาเจนไอ้คอลลาฟิลก็คือต้นต้นไม้ดังนั้นเราต้องดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นก่อนพอเราปุ๊บผมดูเนี่ยเอาผม ผมท้าพี่นะเดี๋ยวพี่ใส่ของผมไม่เกินยี่สิบวันนะ
อ่า
เหมือนของลุง สมพงษ์เลยผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่สมพงษ์หนักกว่าของพี่อีก
ครับ
ค่ะ
แต่นี่ผมมาเห็นปุ๊บผมรู้แล้วเนี่ยเป็นทั้งสวนแล้วดูว่าไม่ใช่ว่านั่นนะเอาพี่มาดูนะ
อืม ครับ ครับ
เนี่ยมาเราดู เดี๋ยว
มันไม่เป็นกันเลย
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรครับพี่น้องแต่ก็ใดใดที่ที่ไม่เข้าใจก็โทรหาผมได้ผมก็จะไปฮะแต่ดูนะครับนี่ครับนี่ก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับปกติพี่ใส่กี่เดือนครั้ง
เดือนเดือนสองเดือนสองครั้ง
เดือนละครั้ง เดือนสองครั้งนี่นี่นะครับนี่ดูฮะ
แต่ใส่ไม่เยอะ
นี่ใส่ไม่เยอะเดือนละสองครั้งจะได้ขนาดนี้เลยฮะดังนั้นนี่นะ ค่า pH ต่อให้มันเป็นกลางแล้วแต่ถ้าคุณใส่ ปุ๋ยหรืออาหารไม่ตรงมันไม่กิน
ครับ
ก็เหมือนเหมือนเหมือนผมยกตัวอย่างเมื่อคลิปที่แล้วว่า ผมคนคนคนใต้อะ
จะ
ให้กินลาบดิบตลอดมันกินไหม
อืมอืม
มันมันกินได้วันเดียวที่เหลือมันไม่กินถูกต้องไหมฮะนี่เหมือนกันเนี่ยฮะนี่ขนาดเขาใส่ทุกๆเดือนละสองครั้งดูจะเป็นอย่างนี้นะครับดูง่ายๆฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพอใส่ยิปซัมเข้าไปเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงฮะพอเปลี่ยนแปลงปุ๊บโอเคแล้วเดี๋ยวผมขอมาเยี่ยมพี่อีกทีนึง
ใช่ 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 ครับ อ่า
อ่าเพราะว่าพี่น้องแต่ก่อนไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะว่าผมผมนี่นะผมมาเนี่ยผมขับรถมาพันกิโลเนี่ยพี่ก็ซื้อสิบกระสอบกับสามกระสอบเนี่ยค่าน้ำรถหมื่นหนึ่งผมถามว่าผมมาเพื่ออะไรผมมาอยากให้ความรู้แล้วก็จะได้บอกต่อๆกันไปว่าเออมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเงี้ยต่อให้คุณฉีดสังกะสีหมดทั้งปี๊บมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูต้นนี้อ้าวต้นนี้อ้าวผมดูฮะเนี่ย นี่คือข้อผิดพลาดนี้ฮะดูฮะเนี่ย เนี่ยคือ ใบสองใบแรกเนี่ยเขาพยายามจะ
อืม
สร้างครัวเพื่อมาเลี้ยงลำต้นฮะดังนั้นพอพอไม่มีลำต้นปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ปล่อยทิ้งไปเลยให้มันใหญ่ให้มันให้มันเขียวขจีอะแต่ว่านี่ตอนนี้คือเขาไม่ยอมกินอาหาร
อื ม ครับ
เพราะเพราะอะไรป่ะ พี่บอกผมว่าพี่ใส่ทุกๆสิบห้าวันนะเอานะ
ครับ
แล้วดูดิพี่น้องก่อนนะนี่นี่พี่พูดเองนะว่าพี่ใส่ทุกๆสิบห้าวันถูกต้องไหม
ครับ
อ่าได้แค่นี้ดูนะฮะ นั่นหมายความว่า ฟาร์มเป็นกลางของภาค พี เอช เนี่ยก็คือผมผมว่าไม่มีเกี่ยวอะเดี๋ยวดูนะผมใส่ของผมนะ
ครับครับ
ถ้าพี่ใส่ของผมแล้วนี่พี่ใส่มาสุกสิบห้าวันพี่บอกค่า พี เอช ไม่โอเคใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพี่ใส่ของผมดูมันจะขึ้นเลยเพราะอะไรพอใส่ปุ๊บมันกินได้ไง
อ๋อ
พืชนี่นะมันเหมือนก็เหมือนคนนะพี่อันไหนกินได้มันกินอันกินไม่ได้มันก็ทิ้งมันก็ไม่เอาเหมือนกันเป็นทั้งสวนนะดูฮะนี่นี่นี่ไม่ใช่ว่ามาแกล้งผมไม่รู้จักพี่มาก่อนนะขับยังหลงเลย
ครับ
ไม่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 รู้จัก
ครับ
ไม่รู้จักแต่ว่ามาด้วยใจอ่าแต่ดูโอเคแต่ว่าแต่ให้ให้พี่ดูอันเนี้ยเนี่ยพี่ใส่ปุ๋ยทุกสิบห้าวันผมถามว่ายังได้ขนาดนี้เลยดูดิ
กันนะแต่ดูในยูทูบ
อืมใบเล็กๆเนาะ
นี่ครับ อ่าดังนั้นคือพี่ใส่อะไรแล้วแต่ถ้ามันไม่กินนี่ประโยชน์
ค่ะ
เหมือนพี่อะ สมมติพี่เหมือนผมคนใต้ไม่กินของดิบอย่างเงี้ย
อืม
แล้วไปตั้งกินมันก็ไม่กินทุกมือมันก็ไม่กิน <laughs> มันก็เหมือนกับต้นไม้เหมือนกันนะดูฮะ
พูดถึงนะถ้าด็อกเตอร์ไม่มานะผมสงสัยจะ
ครับอันนี้คือเรื่องจริงอ่ะเอาผม
เอา สงสัยจะออกหมดนะแต่ด็อกเตอร์ไม่มาผมเพิ่งจะทำสามต้นนะฮะ เพิ่งจะทำ
ครับ
เนี่ยกะว่าเออ
ครับ
ถ้าเนี่ยปล่อยต้องปล่อยทิ้งไว้เลยใช่ไหมครับ
ปล่อยทิ้งเลยครับปล่อยทิ้งเลยครับปล่อยทิ้งครับคืออย่างนี้เนี่ยถูกต้องแล้วอย่างนี้คืออย่างนี้ฮะใบใบหนึ่งใบสองเนี่ยพี่น้องแต่ก่อนนะเขาเนี่ยสร้างมาเพื่อเลี้ยงลำต้นเขา สะสมใบเนี่ยสามสองร้อยห้าสิบใบถึงสามร้อยใบเนี่ยคือเอาไว้ไปเลี้ยงลูกเขาแต่ถ้าเขาเลี้ยงไม่พอลำต้นก็ไม่พอความรู้สึกเขาเนี่ยเขาต้องรักษาชีวิตเขาไว้เขาต้องสลัดลูกเขาทิ้งเอาต้นเขาไว้ก่อนนั่นคือธรรมชาติของของทุเรียนของของพืชพืชพืชทั่วไปแล้วกันอ่ะดูทุกต้นนะโอ้โหนี่นี่ทา
ค่ะ
ที่เขาทาเนี่ยไอ
ครับนี่ครับคุณด็อกเตอร์แล้วครับ
อ่านี่ฮะป้องกันป้องกันไอไอไอเขาเรียกอะไรนะท็อปท็อปเทอร่าไฟท็อปเทอร่าได้นะนี่หายครับพี่ครับหายหมดแล้วครับ
ครับ
อันนี้ก็คือหมายความว่าที่ผมเคยพูดกับพี่นะกับในคลิปทั่วไปว่า พอพี่ใส่ปุ๋ยไม่ถูกเขาไม่เยอะๆเขากินเข้าไปเนี่ยมันเป็นโทษกับเขา
อื ม
เขาพยายามไม่กินแต่พี่ก็ใส่แต่เขาไม่ได้กินก็ก็ว่าไป
ใช่
เดี๋ยวต่อไปนะพี่ลองดูนะพอพี่ใส่ ผมของดพี่ก่อนเลยนะสองเดือนแรกนะพี่ใส่ทุกสิบห้าวันก่อนนะ
ทุกสิบห้าวัน
ใส่ก่อนยิบซ้ำทุกสิบห้าวันพอเดือนที่สองพี่ก็ใส่สีเขียวผม
อืม
สีเขียวนี่ไม่จำเป็นต้องใช้แพงหกเก้าเก้าใช้นี่ก่อน
เกี่ยว
อืม
อ๋อ
ครับ
ก็ทำทำแบบนี้นะ
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยคืออย่างนี้พี่น้องก่อนครับ เหมือนคุณลุง อี พี ที่ยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะ พอได้หกเก้าเก้าใส่บ้าเลือดเลยครับแต่ดีไหมดีเปลืองตังค์ไม่จำเป็น
อืม แกบอกแกพอใจแล้วครับ
มันผมไม่พอใจ
อ่าครับเราสามารถทำให้ให้ดีได้กว่านั้นอีก
เนาะ แต่เจ้าของเจ้าของเจ้าของสวนก็พอใจอ่ะ
คือมันมัน
ใช่
มันแบบมันเต็มใบมันตู้บอกสวยมากเลยแบบ
เขาบอกเขาโอเคแล้ว
ครับ
อืม
แต่ผมบอกว่าไม่ได้ลุงต้องใส่ตามที่ผมบอกนะครับ
ใช่มันจะได้จะได้ดีกว่านั้นนะ
อ้าวคิดดู หกร้อยเก้าเก้าก็คือกระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลก็คือกิโลหนึ่งสิบสี่บาท
ค่ะ
ไอ้นี่โลสิบบาท
ครับ
ใส่สองใส่สองอันรวมกันก็แค่
เนาะ
สิบกว่าบาทต่อเดือนก็ประหยัดต้นทุน
แล้วก็ประหยัดประหยัด แล้วประหยัดไปเยอะ
ค่ะ
เอานี่ของพี่ใช้เคมีกิโลนึงห้าสิบบาท
ค่ะ
ใช่
เราได้พยายามบอกอธิบายแต่ว่าบางที เนี่ยอย่างเงี้ยพี่ตัดแต่งเงี้ยไม่ได้ไม่ได้
อืม
ดังนั้นนะตอนนี้ชั่วโมงนี้ ปีนี้
ปล่อย
พี่เลี้ยงเขาให้มัน
ปล่อยให้มัน
อุดมสมบูรณ์ก่อน
ครับ
ขอปีนี้อย่าเพิ่งทำลูกเลยดูดูพี่ดูต้นดิมันยังไม่โอเคเลยเนี่ยเนี่ยดูใบดินี่เนี่ยเนี่ยผมผมไม่ได้ว่าว่าพี่เขานะเดี๋ยวก็หาเดี๋ยวพี่ก็หาผมว่าพี่เขา
อืม ค่ะ ยังทำลูกไม่ได้เหรอคะ
อ่ามันมันมีได้สักลูกสองลูกแต่ว่า ผมบอกว่ามันจะมีได้ไงพี่ดูดิ
อืม
ครัวมันยัง เนี่ยพี่ดูเอาพี่ลองเข้ามาดูใกล้ๆเดี๋ยวผมได้เห็นหน้า
ค่ะ
ก็เดี๋ยว
ใกล้ๆผมได้หล่อเท่าๆกัน
เห็นแล้ว
เดี๋ยว
อืม
เห็นแล้วมัน
เจอปุ๋ยเจอในของดร
ไม่
อ่า
มันก็จะ
ไม่
อ่าอ่า
ดีขึ้นมาแล้ว
สวย
นี่ครับที่ผมก็ถือว่าผมโชคดีนะครับที่ผมมาเห็นและมาเห็นสภาพเนี้ย คือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยทุกคนเนี่ยเขารักต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
พี่โทรหาผมกี่ครั้งผมก็รับ
ค่ะ
กี่มือกี่ยามผมก็รับเพราะอะไรผมอยากให้แบบเฮ้ยมาดูที่มันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีคนมีคนถามเฮ้ยมึงจะบ้าเปล่าเขาสั่งแค่สิบลูกมาส่งเชียงราย ไม่ใช่นะ
อืม
ผมต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยทุกคนเนี่ยสบายใจ
ค่ะ
ว่าเฮ้ย ผมพูดมันเรื่องจริงเอาเนี่ยเนี่ยเอาง่ายๆเลยพี่ใส่ทุกๆสิบห้าวันแต่ถามว่าได้ไปแค่นี้ แสดงว่า เขาไม่กิน
ค่ะ
อืม
เมื่อไม่กินเราต้องหาสิ่งที่เขาต้องการก็เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอดูนะผมท้าพี่เลยพอพี่ใส่ยิบซ้ำผมนะอันนี้ก้านไม้กวาด
อันนี้อันนี้ยิบซ้ำเขาใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่
นี่ยิบซ้ำ
ใช่
ใช่
ของดร
ใช่อ่านี่นี่นี่เขาเพิ่งโรยยิบซ้ำนะแต่
เออ
เพิ่งเพิ่ง
เลยแบบ
ว่าเดี๋ยว
โรยเพิ่งโรยได้สองต้น
นี้ถูกต้องเลยครับ
เพิ่งโรยได้สองต้นนี้นะโอเคพี่
ค่ะ
นี่ครับ
โรยต้นหนึ่งเนี่ยสามกิโล
แล้วก็ต้องต้องเอาน้ำใส่ด้วยไหม
อ่าแล้วรดน้ำเลย รดน้ำให้มันลงคนจะยิบซ้ำจะลงดินทันทีเลยมันจะลงดินทันทีเลย
อ๋อ
มันจะซึมไวมากครับ
มันจะซึมไวมากฮะดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมผมยกตัวอย่างให้พี่น้องเกษตรกรดูนะฮะกรณีที่เขามีอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปตัดเขานะครับเพราะว่าใบใหม่เนี่ยพวกเนี้ยเป็นครัวของเขาเขาพยายามสร้างไปเลี้ยง
ค่ะ
ตัวเขาเอง พอเขาเลี้ยงตัวเขาเองเนี่ยต้นก็จะสมบูรณ์แข็งแรงแต่บังเอิญพอเขานุ่นตัดนี่ตัดไปตัวเองก็เอาไม่รอดสังเงาะสังแงะ ข้างล่างก็ไม่มี
ใช่
แล้วต้นนี้จะรอดไหมคะเนี่ย
รอดครับรอดครับรอดรอดไม่ต้อง
อ๋อ
รอดครับ
ตัดทิ้งรอดรอด
ทดลอง
ตอนแรกแฟนว่าจะตัดทิ้งเลย
ครับ ไม่ต้องรอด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 
ก็เลยว่าเอาเป็นทดลอง
รอด รอดครับรอดรอดดังนั้นเนี่ยนี่เหมือนอย่างนี้นี่เหมือนกันเนี่ยเหมือนกันพวกไอ้พวกลองกองพี่ใส่ได้เลยนะฮะใส่แล้วก็
อ๋อ
ไปได้หมด
เดี๋ยวพี่ทดลองลองกองตรงนั้นแล้วกันว่ามันจะ
ค่ะ
มันจะแป่งรูปจะแป่งแล้วรูปจะหวานเลยตรงนั้นนะอ่าดูดูของพี่เขาดีไหมดีดีแต่ว่าเขาเลี้ยงผิดฮะก็เหมือนกับว่า
ครับ อ่า ลูก
อ่า พูดได้ไงอ่ะ
ทำผิดทำผิดสูตร
อ่า ไม่เลี้ยงต้นไม้ก็ต้องรู้ด้วยต้นไม้ชอบกินอะไรไม่ชอบอะไรนะครับดูครับพี่เขาใส่ปุ๋ยยี่ห้ออย่างดีครับแบบว่าอย่างดีแต่ก็ไม่กินมันไม่มันไม่ได้เกี่ยวนะเอาผมท้างี้กว่า
ค่ะ
บางคนบอกว่าที่ไม่กินปุ๋ยเพราะว่าค่า pH เป็นกลางนะครับ ถ้าค่า pH เป็นกลางหรือว่าพิสูจน์ว่าที่ผมพูดจริงๆ พี่ใส่ยิปซัมเป็นตันมันก็ไม่เขียวครับถ้าพูดเอาหลักการนั้นนะเอาทฤษฎีนั้นนะเข้าใจไหมแต่ผมบอกว่ามันขาดธาตุอาหาร
อืม
ที่มันต้องการโอเคเอาพี่ดูนี่เอาพี่มาดูกับผมนี่เอาพี่ดู
อืม
ดู นี่นะครับ
ค่ะ
ถึงจะใส่ยังไงแล้วแต่นี่ใบใหม่เนี่ยนี่ก็ถือว่าครัวมันผิดพลาดแล้วดูนะเอาดูใกล้ๆนะพี่เห็นไหม
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
มันออกเหลืองเป็นดวงเป็นด่างดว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 งหมายความว่าเขาเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์ได้ พอสังเคราะห์ไม่ได้เนี่ย
อืม
ลำต้นก็ไปสั่งให้ใบออกมาใหม่ยอดใหม่ก็ออกมาเออกูจะออกยังไงวะกูก็ไม่กินอาหารไม่พอกูจะทำยังไงดีวะมันก็พยายามจะออกนี่มันก็พยายามจะออกแต่ว่ามันเนี่ยเป็นไงดูดูดูแบบใกล้ๆเลยเนี่ยเนี่ยยอดเนี่ยยอดยอดหนึ่งเนี่ยดูนะ
อืม
เนี่ยเขาเรียกขาด กรดอะมิโน
ค่ะ
บางคนไปฉีดทางใบอีกมันกำลังเครียดอยู่ฉีดเองเอาฉีดเสร็จปุ๊บไม่ว่าเอาสังกะสีใส่อีกไม่ใช่ ดังนั้นพี่ต้องทำให้ต้นทุเรียนเนี่ย มีคลอโรฟิลก่อนคลอโรฟิลไปสร้างโปรตีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ ธาตุสำคัญที่ที่มันสร้างไอ้คลอโรฟิลก็คือกรดอะมิโน กรดอะมิโนมันมาจากขั้นต้นไหนก็คือมีกำมะถันมาจากกำมะถันกระตุ้นมีกับแค่นั้นเองดังนั้นพี่เข้าใจใหม่แล้วก็ทำใหม่ไม่เป็นไรยังทันอยู่นะครับเพราะพี่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูแลพี่รักต้นไม้ทุก
ค่ะ
พื้นที่บ้านก็กว้างขวางสมบูรณ์สมบูรณ์
ปลูกหลายอย่างฮะ
ถูกหลายอย่างเอาดูเดี๋ยวผมมาดูพาพี่มาดูนี่ด้วยอ่ะพี่มาดู ผมพูดมากไปหน่อยพี่อย่าโกรธผมนะ
อ๋อชอบชอบค่ะ
เออผมผมมานี่มาให้ความรู้นะไม่ได้แบบว่ามามาขายพี่นะถ้ามาขายพี่นะสิบสิบกระสอบนี่ผมคงกำไรน่าดูนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่คุ้มอ่ะ
<laughs> คงจะต้องซื้อรถเบนซ์ขี่แล้วไหน
โอ้ย
อ่ะนี่มาดูอ่ะเดี๋ยวพี่
อยากอยากให้มาดูจะตายเนี่ย
อ่าอ่ามาได้เดี๋ยวพี่นะเอาพี่สังเกตนี่ครับนี่เป็นลูกนะครับพี่น้องเกษตรกรดูนะ
โอ้ลองกองกำลังออกลูกเลย
เดี๋ยวพี่พอพอพี่พี่ระดาก็ใส่ยิปซัมนะครั้งแรกพี่ใส่เลยสามกิโลหลังจากนั้นนะให้เติมทุกๆสิบวันครึ่งกิโลครึ่งกิโลให้เขากิน
ค่ะ สามกิโล อ๋อ
แล้วดูลูกเขาเป่งนะรสชาติจะอร่อยแล้วคั่วจะเหนียว
อ๋อค่ะ
พอตัดนี่นะพอตัดปุ๊บนี่นะไปตั้งทิ้งไว้ไม่หลุดเลยฮะ
อ๋อค่ะ
นี่คือยิปซัมนะดู
อ๋อค่ะ
พี่ใส่เลยต่อไปได้หมดฮะนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูพี่ดูนี่โอ้โหผมสงสารต้นทุเรียนพี่มากเลย
อืม
กินของดีทุกทุกสิบห้าวันครับพี่น้องเกษตรกรดูว่านี่กินของดี
อ่า อ่า
กินของดีเพราะพี่ก็มีตังค์มาฟังมาให้ผมเห็นหน้าเลย
ของดีของแพงนะ
กินของแพงฮะดูของแพงทุกสิบห้าวันนะดูนะครับดังนั้นเดี๋ยวจะเราจะมาบทพิสูจน์กันว่าเดี๋ยวอีกอีกยี่สิบวันผมจะมาจะจะถวายพี่นะพี่นะเพราะอะไรป่ะ
ค่ะ
ผมจะพิสูจน์ว่าการปรับค่า pH แล้วเป็นกลางแล้วเขากินปุ๋ยไม่ใช่เพราะพี่ก็หวานโดลไม้ถูกต้องไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นสำคัญก็คือว่าสิ่งที่เราเขากินเนี่ยเขากินได้ไหม
อ๋อ
เขาจะกินหรือเปล่าถูกต้องไหมครับเพราะพี่ใส่ทุกสิบห้าวันแต่มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าหากว่าเป็นตามทฤษฎีที่นักวิชาการบอกว่าต้องปรับค่า pH ก่อนเนี่ย ยิปซัม ผมก็จะไม่เห็นผล
อืม
ถูกต้องไหม
ค่ะ
ต่อให้ใส่เป็นตันก็ไม่เห็นผลดังนั้นให้ทดลอง แบบที่ผมทดลองกับ คุณลุง สมพงษ์อ่ะผู้ใหญ่สมพงษ์นะพี่นะโอเคงั้นวันนี้ครับผมเดี๋ยวพี่มาตรงนี้นะผมจะได้
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่น้องเกษตรกรนะคือพี่พี่น้องเกษตรกรครับ พี่รัตดาเนี่ยโทรหาผมมาสองสามรอบแล้วอธิบายผมก็ดูเอ๊ะถ้าให้ให้ปุ๋ยขนาดนี้มันน่าจะดีขึ้น เลยจำเป็นต้องมาแล้วก็เมื่อคืนนอนดึกก็เสียงไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ผมจะใช้ของพี่รัตดาเป็นข้อพิสูจน์นะว่าที่ผมพูดทฤษฎีผมมันก็คือหมายว่าค่าเพชรไม่เกี่ยวขั้นแรกต้องให้พืชกิน กินต้นไม้ได้ไอ้กินไอ้กินอาหารได้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้พี่ใส่เท่าไหร่ก็ไม่กินแต่ถ้าเป็นเหมือนที่นักวิชาการว่าทฤษฎีบอกว่าต้องปรับค่า pH เนี่ยใส่ยิปซัมไงก็ไม่กิน
อืม
ถูกต้องเพราะว่านี่ปุ๋ยมันก็กินไงเพราะพี่ใส่ทุกสิบห้าวันใช่ไหมนี่ก็หมายความว่ามันพยายามกินแต่ว่ากินพยายามแบบว่ากินให้น้อยที่สุดเพราะมันคงจะเครียดอะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูพอพอใส่ยิปซัมนะจะเปลี่ยนไปนะฮะงั้นก็ขอขอบคุณมากพี่วันนี้ที่ผมมานะขอบคุณมากพี่ครับสวัสดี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 ครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ